ก็จบปี สองพันยี่สิบสาม กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะฮะว่าเกมไหนได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับ โดยข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลจากทาง Steam เองในการจัดอันดับเกมแต่ละหมวดหมู่นะครับว่าหมวดนี้เกมไหนได้รางวัลที่ดีที่สุดของปีไปนะครับ อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาวัดกันยังไงนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด หมวดนะครับ โดยการคัดเลือกเนี่ยสามารถทำได้โดยตัวคุณเองนะครับ ไม่ใช่ Steam ตัดสิน แต่ว่าผู้เล่นของ Steam อย่างเช่นคุณและผมเป็นคนตัดสิน มีทั้งหมด สิบเอ็ด หมวด คุณสามารถเลือกได้หมวดละ หนึ่ง เกมนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันว่าเกมที่ดีที่สุดแต่ละหมวดคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นการจัดอันดับเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากอ่านภาษาไทยก็มีการแปลเป็นภาษาไทยมาให้ดูเช่นเดียวกัน และการแปลของเขาผมว่ามันค่อนข้างจะปั่นพอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่นคำว่า The Steam Awards ของเขาโดยรวมเนี่ยแปลเป็นไทยแล้วรางวัลชื่อว่างานรางวัล Steam นะครับทำไมมันดูเหมือนชื่อแนวราชการยังไงไม่รู้นะะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เกมแรกนะครับ รางวัลเกมแห่งปีหรือว่า Game of the Year Award นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ดีที่สุดนะครับ ดียังไงก็คือทุกด้านนะครับ รวมๆกันว่าจะเป็นในเรื่องของ gameplay ที่ดีนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ภูมิหลังน่าสนใจเช่นเดียวกัน หรือว่าการออกแบบดีไซน์ Visual Art อะไรต่างๆ ที่ดี Multiplayer ที่เล่นแล้วติดกันงอมแงมอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ อันนี้คือเกมที่โดยรวมแล้วดีที่สุดนะครับ รางวัลคือเกม Baldur's Gate สาม นะครับ เป็นเกมที่ overall ดีที่สุดของปีนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันดียังไงนะครับ มีช่วงหนึ่งที่เขาเปิดตัวมาเนี่ย บอกเลยว่ากระแสของเกมนี้มันแรงมากๆนะครับ โดยที่ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ ถ้าใครเล่นแล้วช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าเป็นเกมที่แบบว่าเออสมควรจะได้รางวัลอันนี้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วน Finalist หรือว่าผู้เข้าชิงอื่นๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี Resident Evil สี่ นะครับ มี Lethal Company เอฟ ซี ยี่สิบสี่ Baldur's Gate แล้วก็ Hogwarts Legacy นะครับ อันนี้คุณเห็นด้วยว่าเกมไหนควรเป็นอันดับหนึ่งช่วยบอกมาหน่อยนะครับ ต่อมาฮะ อันนี้รางวัลเกม วี อาร์ แห่งปีนะครับ หรือว่า วี อาร์ Game of the Year Award นะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆว่ามันเป็นเกมที่ออกแบบมาสำหรับการใส่แว่น วี อาร์ เล่นแล้วดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น experience ที่มัน immersing reality เข้ามาแบบคือเหมือนว่าอยู่ในโลกความจริงมากที่สุดนะครับ อันนี้เกมได้รางวัลไปก็คือ Labyrinth นะครับ ในขณะที่ finalist นะครับก็จะมี Gorilla Tag นะครับ I Expect You to Die สาม นะครับ Labyrinth Ghost of Tabor นะครับ แล้วก็ เอฟ วัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ได้มีแว่น วี อาร์ อยู่นะเวลานี้นะ ก็เลยไม่รู้ว่าเกมไหนมัน work สุดนะครับ ใครที่มีแว่น วี อาร์ ช่วยบอกผมหน่อยนะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ว่าเสถียรหรือยังสำหรับเกม วี อาร์ มันเป็นเกมที่แบบว่าประสบการณ์เล่นเกมเล่นแล้วมันดีพอที่จะแบบว่าเข้าสู่ยุค วี อาร์ หรือยังนะครับ ช่วยไกด์ผมมาทีนะว่าผมควรจะซื้อแว่น วี อาร์ สักตัวหนึ่งมาเล่นเกม วี อาร์ บน Steam หรือเปล่านะครับ ต่อมาฮะก็คือรางวัล Labor of Love Awards นะครับ อันนี้ก็คือแปลเป็นไทยแล้วรางวัลทำงานด้วยใจรักนะครับฮะอะไรวะทำงานด้วยใจรักเนี่ยอ่ะพอเห็นชื่อเกมแล้วก็ น่าจะพอเข้าใจนะครับ ผู้ชนะคืออะไรรู้ไหมฮะ Red Dead Redemption สอง นะครับ เกมนี้นี่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็เป็นเกมที่แบบเออเก่ามากแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไมถึงได้รางวัลทำงานด้วยใจรัก เพราะว่าถึงแม้เป็นเกมที่เก่ามาก เขายังมีการเปิดคอนเทนต์ เปิด patch อะไรออกมา เพื่อกระตุ้นตลาดหรือว่าเพื่อทำให้คนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยได้เล่นอะไรใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอนะครับ โดยที่ภาษาไทยเขาอธิบายตามนี้นะ เกมนี้วางจำหน่ายได้พักใหญ่แล้ว และทีมงานก็ผ่านพ้นช่วงที่อุ้มลูกน้อยออกอวดชาวบ้านเป็นครั้งแรกมานาน แต่เนื่องจากเป็นพ่อแม่ที่น่ารัก ผู้พัฒนาเหล่านี้จึงดูแลเอาใจใส่ลูกน้อยดีเสมอมา เกมนี้จึงยังคงมีเนื้อหาใหม่ๆ มาตลอดเวลาที่วางจำหน่ายหลายปีจนถึงวันนี้นะครับ ฟังดูแล้วก็เออ การแปลมันก็ดูปั่นๆจริงๆนะ แต่ก็โอเค ผมว่าสมเหตุสมผลนะครับ เกมของค่าย Rockstar ที่ตอนแรกก็อาจจะเป็น จี ที เอ ที่ยังคงมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แต่ว่า Red Dead ก็เป็นอีกหนึ่งลูกรักของเขาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเกมอื่นมีอะไรบ้างนะครับ มี Apex Legends นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ใช่เกมใหม่ แต่ว่าก็ยังคงมีอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะครับ Red Dead Redemption สอง นะครับ Deep Rock Galactic นะครับ Dota สอง แล้วก็ Rust นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในพวกเกมที่แบบว่าเน้นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังคงมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ามันไม่มีคอนเทนต์ใหม่ การเล่นออนไลน์มันคงไม่สนุกปะเล่นแบบเดิมๆไปเรื่อยๆ คนก็คงจะเล่นน้อยลงไปเรื่อยๆ เขาจึงต้องปล่อยคอนเทนต์ออกมาเพื่อที่จะดึงผู้เล่นกลับมานั่นเองนะครับ ต่อมาฮะเกมรางวัลยอดเยี่ยมบน Steam Deck หรือว่า Best Game on Steam Deck Award นะครับ อันนี้ก็พูดได้ง่ายนะครับ มันก็เป็นเกมที่เล่นดีสุดกับเครื่อง Steam Deck ของเขานะครับ ซึ่งเมืองไทยก็อาจจะไม่ได้ relate หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขามากนะ เพราะว่าเมืองไทยเองที่มันได้รับความนิยมสูงสุดก็คงจะเป็น อาร์ โอ จี Ally มากกว่าตัว Steam Deck นะครับ แต่ก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เล่นได้เหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเล่นบน Steam Deck ได้ก็น่าจะอ้างอิงกับพวก อาร์ โอ จี Ally หรือว่า Handheld Gaming อื่นๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าสเปคมันใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ เกมได้รางวัลไปนะก็คือ Hogwarts Legacy นะครับ อันนี้เขาวัดยังไงนะครับว่าทำไมถึงเล่นบน Steam Deck ดีก็คือมันเป็นเกมที่ออกแบบมาแล้วเนี่ยมันเป็น พี ซี เกมก็จริง แต่ว่ามันสามารถเล่นแบบพกพาได้นะครับ โดยที่ประสบการณ์เล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็คือมันก็อาจจะสู้ พี ซี จริงไม่ได้แต่ว่าพกพาไปแล้ว สามารถทำให้คุณติดงอมแงมได้จนถึงขั้น ไม่ต้องมาเปิดคอมเล่น จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ Hogwarts Legacy ได้รางวัลไปนะครับ ในขณะที่ Finalist หรือว่าผู้เข้ารอบนะครับ มี Dredge นะครับ มี The Outlast Trials นะครับ Hogwarts Legacy Rotaro นะครับ แล้วก็ Diablo สี่ นะครับ อันนี้ก็เออ Diablo สี่ ก็เข้ากับเขาเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเอาไปเล่นบน Steam Deck แล้วมันจะ work แค่ไหนนะ แต่แต่ถ้าจินตนาการก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ลองมาแค่ Hogwarts กับ Diablo สี่ นะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน พี ซี นะ บน Steam Deck ก็ไม่ได้ลองอะไรมาแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาฮะเป็นรางวัลดีกว่าถ้ามีเพื่อนหรือว่า Better with Friends Award นะครับ พูดง่ายๆก็คือ Multiplayer ครับ แต่มันก็ไม่ใช่ Multiplayer ในกรณีที่ว่าคุณเล่นกับเพื่อนแบบช่วยกันอย่างเดียวนะ อะไรก็ตามที่เล่นกับเพื่อนแล้วสนุกไม่ว่าจะเป็นเกมช่วยกันกับเพื่อน หรือว่าจะแทงข้างหลังเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนตีกับเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็น Multiplayer รางวัลที่ได้ไปนะครับก็คือเกม Lethal Company นะครับผู้เข้าชิงมีอะไรบ้าง Sunken Land นะครับมี Sons of the Forest นะครับ Lethal Company Party Animal แล้วก็ Dark Tide นะครับผมก็ยังไม่ได้เล่นสักเกมนะครับใครช่วยบอกมาหน่อยว่าเกมไหนสนุกจริง เอาจริงนะเพื่อนไม่ค่อยคบไงก็เลยไม่ค่อยมี เกมเหล่านี้ได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ ใครเพื่อนเยอะก็บอกมาทีนะว่ามันสนุกจริงเปล่านะครับ ต่อมาฮะ รางวัลสไตล์ภาพดีเด่นหรือว่า Outstanding Visual Style Award นะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่ากราฟิกจะต้องสวยสมจริงนะครับ แต่ว่าไอ้ Outstanding Visual เนี่ยหมายความว่าตัวภาพของเกมเนี่ยมันมันมีความล้ำมันแบบยังไงดีมัน art หรืออะไรก็ตามไม่จำเป็นจะต้องเหมือนจริงเสมอไป แต่ว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยโดดเด่นนั่นเองนะครับ เกมที่ได้ไปก็คือ Atomic Heart นะฮะ ในขณะที่ Finalist หรือผู้เข้าชิงนะครับ มี Darkest Dungeon นะครับ High on Life Cocoon นะครับ แล้วก็ Inward นะครับ ยังไม่ได้เล่นสักเกมเช่นเดียวกันนะฮะ ต่อมาครับ รางวัล gameplay สร้างสรรค์ยอดเยี่ยมนะครับ gameplay สร้างสรรค์ยอดเยี่ยมคือ Most Innovative Gameplay Award นะครับ อันนี้แปลว่าการเล่นเนี่ย มันจะต้องมีการเล่นที่ดู creative มีฟีเจอร์ที่แบบเฮ้ยไม่เหมือนกับเกมอื่นๆ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วมันเอ้ยมัน work ไว้ในขณะที่เกมอื่นๆไม่มีก็คือพูดง่ายๆว่าคุณเล่นแล้วมันเป็นระบบการเล่นใหม่ๆเข้ามานั่นแหละครับ เกมที่ได้ไปนะครับก็คือ Starfield นะครับ ต้องยอมรับว่าเกม Starfield เนี่ยเป็นเกมที่ได้กระแสแรงมากๆเหมือนกันนะ ตอนในช่วงที่เขาเปิดตัวเข้ามาก็มีการพูดถึงเยอะมากๆนะครับ แต่ก็หลายๆคนก็complain กันว่ามันเป็นเกมเออมีโหลดอะไรเยอะแยะวะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปตอนนี้ก็เหมือนว่าเกมมันเป็นกระแสรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เริ่มเป็นรีวิวจริงๆ หลังจากเล่นมาสักพักใหญ่แล้วมั้งอ่ะเอาเป็นว่า Starfield ได้ตรงนี้ไปนะครับ สมควรหรือเปล่าก็มันก็เป็น gameplay ที่แปลกใหม่อะนะสำหรับ Starfield ก็ว่าไปตรงๆนะครับ ส่วนเกมอื่นๆนะครับ อันนี้ก็มีเกม Police นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเป็นเกมของรัสเซียหรือเปล่า Contrabando อะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่าเออมันภาษาอะไรนะ ต่อมาก็มี Your Only Move is Hustle นะครับ Remnant นะครับ Shadow of Doubt นะครับ แล้วก็ Starfield คือผู้เข้าร่วมแข่งขันอันดับบนๆทั้งหมดนะครับ ต่อมาคือรางวัลเกมที่คุณเล่นได้ห่วยแตกที่สุดนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ best game you suck at นะครับ ไม่ใช่เกมที่เฮงซวยเกมห่วยนะ แต่ว่า best game you suck at ก็คือคุณเล่นได้ห่วย แปลว่าเกมนี้คือเกมที่ยากที่สุดนะครับ รางวัลอันดับที่ หนึ่ง ได้ไปคือ Sifu นะครับ S I F U นะครับ ต่อมาเป็น Street Fighter นะครับ Lords of the Fallen Sifu Overwatch ทู แล้วก็ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ฮะ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นี้ยากเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเล่นเกมบอล แต่มันมันมันยากกว่าก่อนหน้ายังไง ใครทราบช่วยบอกผมหน่อยนะตรงนี้นะครับ ต่อมาฮะ Best of Soundtrack Award นะฮะ หรือว่ารางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมนะครับ The Last of Us Part วัน นะครับ เห็นด้วยนะครับ อันนี้เห็นด้วยเลย เพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมว่าคือคุณภาพหลาย ๆ อย่างนะ แต่ก็โอเค อาจจะไม่ได้ดีสุดทุกด้าน แต่ว่าเรื่องเพลงก็โอเค เห็นด้วยกับเขานั่นแหละครับ ต่อมาก็จะมีเอ่อ Chants of Sennaar นะครับ Hi-Fi Rush นะครับ แล้วก็ Pizza Towers <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมแบบนี้ทำไมถึงได้เหมือนกัน แต่ก็โอเคไม่แน่อาจจะ soundtrack เขาดีก็ได้ผมไม่เคยฟังนะครับ ต่อมาฮะ Outstanding Story Rich Game Award นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็คือรางวัลเกมเน้นการเล่าเรื่องดีเด่นนะครับ อันนี้ซ้ำกับอันดับที่ หนึ่ง ก็คือเกมโดยรวม Baldur's Gate สาม นะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ เป็นเกมที่เข้มข้นทั้งในเรื่องของเนื้อเรื่อง gameplay แล้วก็อื่นๆนะครับทำให้ได้ไปถึง สอง หมวดทั้งหมวด Overall และก็หมวดการเล่าเรื่องดีเด่นนะครับ Finalist อื่นๆนะครับ ก็จะมี Resident Evil สี่ นะครับ แล้วก็จะมี Life Lies of P นะครับ แล้วก็เอออะไรเนี่ย ภาษาอะไรไม่รู้นะครับ Love is all around นะครับทำไมหน้าปกเกมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เกมแนวไหน ใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ต่อมาเป็น Jedi Survivor นะครับ แล้วก็ Baldur's Gate สาม นะครับ รางวัลต่อมาคือรางวัลนั่งลงแล้วผ่อนคลายนะครับ ภาษาอังกฤษคือ Sit Back and Relax Award นะครับเป็นเกมที่แบบว่าไงเดียไม่ใช่เกมเครียดอะครับ เกมที่แบบว่าคุณกลับมาจากทำงานหนักๆ หรือว่าวันเครียดๆของคุณอากาศร้อนๆคุณนั่งเล่นเกมนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกชิลได้ ในขณะที่การเล่นเกมหลายเกมเนี่ยโอเค มันเป็นเกมที่ท้าทาย หรือว่ามีประสบการณ์การเล่นที่แบบว่าทำให้คุณเครียดและกดดันใช่ไหมแต่ว่าสำหรับอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นเกมที่เล่นแล้วผ่อนคลายนะครับรางวัลที่ได้ไปก็คือ Dave the Diver นะครับ และผู้เข้าชิงอื่นๆนะครับก็จะมี Coral Island นะครับ Potion Craft นะครับ Dave the Diver City Skyline สอง Train Sim World สี่ นะครับ City Skyline สอง นี่มัน relax ตรงไหนวะ รู้สึกว่ามันกินสเปคพอสมควรนะโอเค แต่ถ้าคอมคุณมันมันไหวนะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณ relax ก็ได้ แต่ว่าเงินในกระเป๋าตอนไปอัปเดตคอมอัปเกรดคอมอาจจะไม่ได้ relax เท่าไหร่นะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เป็นไงบ้างครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรางวัลไหนกันบ้างนะครับ แต่ก่อนจะจบวันนี้ต้องบอกอีกหนึ่งนะครับ ว่าผมพูดไปแล้วนะว่าอันเนี้ยมันเป็นเกมที่ได้รับการโหวตจากผู้เล่น Steam นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ได้แฟร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันก็เป็นเกมฟอร์มยักษ์ที่คนส่วนใหญ่ซื้อมาเล่นกันแล้วนะครับ เป็นไปได้ว่าจะมีเกมที่ดีกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ได้รับความนิยมก็เลยไม่มีคนโหวตนะครับ แล้วคุณล่ะครับเพื่อนๆชาว โอ ที แซด ของเรานะครับ เกมในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาคุณไปค้นพบเกมไหนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งน่าซื้อมากแม่งคุ้มมากๆเลยอะไรเงี้ยช่วยบอกผมมาดีนะเพราะผมเองก็แบบอยากหาเกมที่แบบนอกกระแสอยู่เหมือนกันนะครับว่าเกมไหนที่เล่นแล้วมันจะทำให้ผมรู้สึกอินจริงๆนะครับในขณะที่พวกนี้มันเป็นเกมที่เราสามารถหาดูรีวิวได้ทั่วๆไปใช่ไหมแต่ว่าไอ้พวกเกมที่แบบนอกกระแสรีวิวที่คนคิดไม่ถึงเนี่ยมีอะไรบ้างช่วยเม้นบอกผมทีฮะ